สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทดสอบอาระบบสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบเกือบเดือนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทดสอบระบบนะครับ เอาไว้เปิดนะครับ ออกพรรษานะครับ คลิปนี้ก็จะมาทดลองเสียงเบาๆครับ เพราะว่าเสียงฝนนะครับ ติดเสียงฝนด้วยนะครับ ก็มีเสียงฝนรบกวนนะครับ
จะให้ตามคำขอกันละกันค่ะ ถ้ายังบ่โสดอย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่ป่าบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามีผู้ใด ง่าย ป่าเมียมาเลยจะคบกันแบบสบายถ้าบ่ละนอนอ ถ้าอายมีใจ ให้อายป่าเมีย มา เดี๋ยว เฮ้เฮ้ เชิญเชิญ มา โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินออกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านิทาน เราสำได้ดอกก็บ่ดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยาได้สู้พวกเขามีอายสินำมาบ่เอาพวกไผให้เม็ดเป่าสายตาฉันได้ไปนะ ก็ผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เด้อ มาป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอ่ะใส่บ่ใส่บ่ลำลำหล่อหล่อดอกละว่ามันเชยอย่ามาความสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ย ฝ้าไปป่าเมียมา เอาบอนผู้สาวบอนเฮ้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  ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใส่บ่ใส่บ่ลำลำหล่อหล่อดอกละว่ามันเชยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปากเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยฝากไปป่าเมียมา พี่ชายอย่าหาทำจังสิ พี่ชายอย่าหาทำจังสิ ฮักอีหลีบ่มีคนบอกว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีของอาย ใจแท้แม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่บอก ป่าเมียมาเลยอย่ารอสัก บอกไปป่าเมียมา โลดเด้ออายเอ้ย มา เอวมา โอ้โห มาเลยอย่ารอสัก บอกไปฟ้าเมียมา โลดเด้ออายเอ้ย มา เอวมา โอ้โห พิเศษเอาใจสาวเสื้อขาวนะคะ อายุย้ายสายสะโพกไปด้วยกันในรอบนี้ เชิญเชิญเชิญ ก็ฉัน
ฉัน
คือ เมียน้อย
เมียน้อย
ของเธอ ส่วน
เธอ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 
คือตัวจริง
ตัวจริง
ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ยอมอาเชิญ
เอาไม่ดอกลำตัวนะเจ้าไม่หวนกลางคืนว่าเราจะรักกันในวันวันไม่อาจลืมนับพี่เป็นถ่านไฟเก่าแต่เขาเป็นไฟในกองฟืนป่าที่บอกว่าคิดถึงเขาจะมาหาเราในกลางคืน
มองแล้วพี่ก็ทิ้งน้องไปให้น้องไปควายต้องมีน้ำตาก็รักพี่จนสุดใจก็สุดเสียดายตลอดมาวาสนาน้องเมียน้อยแต่เหตุเป็นไรตลอดมาพี่ทิ้งให้น้องควายเป็นเมียน้อยตลอดเวลา
เจ้าเจ้าเจ้ามีรักไม่ที่ยังไม่ลืมรักเก่าอีกก็รักรักรักเจ้าพี่จำได้หรือเปล่าเราจะรักกันอีกกับกับนั้นพี่จำได้ไหมเจ้าเองปล่อยมือพี่หรือเป็นเพราะพี่จะไปไม่ได้
ก็ฉัน
ฉัน
คือ
อ๋อ
เมียน้อย
เมียน้อย
ของเธอ
เฮ้เฮ้เฮ้
ส่วน
เขา
คือตัวจริง
ตัวจริง
ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ยอมเธอ
เฮ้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  พิเศษหนุ่มโสดสาวโสดในรอบนี้ครับผมโยกไว้ใส่ไว้นะจ๊ะ ด้านในเมาหรือยังเนาะ อ้าวอ้าวเฮ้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  ข้างในน่าจะเมาแล้วข้างบนยังไม่เมา
มาก็ฉันคือ เมียน้อ
เมียน้อย
ย ของเธอ ส่วนเขา
เขา
คือตัวจริง
โอ้
ส่วนเราเธอ ส่วน คือตัวจริง ส่วนเราแค่ลองส่วนเธอก็ยอมอาจารย์ มาเต้นเก่งจังเลยอะ แก่แล้วเหรอ
โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ